สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกติดต่อช่องทางไหนก็สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาใน ไลน์ก็ได้นะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมแล้วก็จดหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับผมผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงองค์สุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมท่านใดถูกใจรายการไหนก็สามารถจดหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะขอทราบทันทีเลยนะครับผมว่าจะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับปีสองหนึ่งนะครับพี่ๆหรือว่าเหรียญผูกพันธสีมานั่นเองนะครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ครับชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามหลังหนุมานนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับ องค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับพี่ๆหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ หลังหนุมานเชิญธงนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับผมหลังหนุมานนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บองค์พระสักครู่แล้วครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่ครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานวัดโฆสิตารามปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจังหวัดชัยนาทนะครับผมเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมรายการที่สองแปดนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่ครับ พระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเลยนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมหมายเลขที่สามนี่จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สามแล้วนะครับผม นี่นะครับผมเป็นที่ระลึกแด่ผู้อุปการะงานเดือนห้าทุกปีนะครับพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผม นี่นะครับผมสถูปหลวงพ่อทวดนะครับผม สวยงดงามนะครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ตรีนสิงเหนะครับผมเนี่ยนะครับอายุแปดสิบแปดปีนะครับขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมหมายเลขห้านี่ก็จะเป็น พระศิวลีหลวงปู่โตนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ห้าใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระศิวลีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตนะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมมีพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่หกนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงเนื้อทองฝาบาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขหกนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดนี้ครับผมสสสลาลอลิงนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับพี่ๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมทรงทรงแก้แปดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้นะครับผมจะปีหกเจ็ดนะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับผมห่างจากรุ่นแรกนะครับผมห้าปีนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้ผมก็ได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงนะครับผมรุ่นที่สองหลวงปู่มหาศิลานะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดหมายเลขสองเจ็ดสามนะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมวัดพระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ถ้าใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จหมายเลขแปดนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนื้อผิวองค์พระนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูวิญญาณวิราชนะครับพระครูยานวิราชนะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นที่สองนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูวัดประดูฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินะครับอายุแปดสิบสองปีนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆนะครับราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูฉิมพลีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับนี่นะครับผม ราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับ มีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ถือว่าผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม ปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันรายการหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม อยู่พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้สวยมากนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานะครับพี่ๆเป็นพิมพ์คอ แอล นะครับรายการหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาตะกรุดเก้าดอกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาตะกรุดเก้าดอกนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมหลังยันตรีนะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับ อี พี นี้ผมจะมีสององค์นะครับพี่ๆมีรายการที่สิบสี่กับสิบห้านะครับผมจะมีสององค์สองเนื้อเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อเอ่อเกสรนะครับผมนี่นะครับเมื่อกี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับผมเป็นตะกรุดเก้าดอกนะครับผมปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับรายการหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมองค์นี้จะมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสองรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม นี่นะครับวัดประดูฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนี่จะเป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับพระหลวงปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับ วัดป่าหนองลมนะครับผม จังหวัดสระแก้วนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพระหลวงปู่หมุนเนื้อผงนะครับ นี่นะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผม วัดป่าหนองลมนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับ อำเภอวัฒนานครนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่ สิบเจ็ดนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์พอสร้างถวายเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับรุ่นแรกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผม งดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับผม แต่อันนี้อาจจะลงให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่าแล้วนะครับแต่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมบ้าน บ้านแดงบ้านแคนะครับผมนี่นะครับบ้านแคนะครับ เป็นเหรียญกลมเล็กๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมถือว่าเก่ากว่าเหรียญปีสองหนึ่งอีกนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปีเก่านะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่ก็ลองดูได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปีพศสอง พันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นมณฑลทหารบกที่เจ็ดนะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับผมสร้างนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมเนี่ยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบเก้าแล้วนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผม ผิวเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับมณฑลทหารบกที่เจ็ดนะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อทวดปีหมายเลขที่ยี่สิบนะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับเป็นผู้ปลูกเสกนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระ นางพญานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมเลยนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่สองหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสองรายการนี้นะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมเหรียญสวยเดิมนะครับผมผมมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่รายการนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมณวัดระฆังโฆสิตารามพศนะครับผมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผม สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกลายงานนะครับ ตรงนี้จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่ครับเป็นรูประฆังนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นประทับตรานะครับผมนี่ครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูนะครับผมแล้วชอบใจถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมชอบรายการไหนก็จดหมายเลของค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับผมชื่อตรงคลิปวิดีโอนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกราบผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ